สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกคนมาเที่ยว อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ซึ่งถ้าเรามาเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราไม่ควรพลาด ไปชมความงามของดอกไม้เมืองหนาว เพราะดอกไม้ที่นี่สวยงาม ถ่ายมุมไหนก็สวยไปหมด เดินกันเป็นวันๆก็ถ่ายไม่ครบ จุดเด่นของอุทยานนี้คือการแสดงพันไม้จากทั่วทุกมุมโลก เราแวะกันที่เรือนกล้วยไม้เป็นจุดแรก เรือนกล้วยไม้ ในอุทยานหลวงราชพฤกษ์เป็นสถานที่ที่รวบรวมกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ ทั้งสายพันธุ์แท้และลูกผสมและมากที่สุดในภาคเหนือ อาทิ กล้วยไม้แวนด้ามอคคาร่า และแอดโคเซนดา บรรยากาศภายในเรือนกล้วยไม้ถูกออกแบบให้คล้ายป่าดิบชื้นมีไอหมอกเย็นๆ ตลอดเส้นทางเดิน สร้างความรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการเดิน ถ่ายภาพและพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ อุทยานหลวงราชพฤกษ์มีสวนนานาชาติที่มีดอกไม้ อาทิดอกลิลลี่ของเกาหลีใต้ ดอกทิวลิปของเนเธอร์แลนด์ ดอกอาซาเลียของภูฏาน ดอกเยอบีราของแอฟริกาใต้ นอกจากนี้ยังมีพันไม้อื่น ๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ในแต่ละประเทศ เช่น ดอกลาเวนเดอร์ ดอกกุหลาบ และดอกไฮเดรนเยียเป็นต้น สำหรับสายที่ชอบดอกไม้ต้องขอบอกเลยค่ะ ต้องชอบแน่ ๆ การเดินทางมาอุทยานหลวงราชพฤกษ์ก็ง่าย ถ้าเรามาจากสี่แยกสนามบินให้ขับมุ่งหน้าตรงไปทางหางดงเรื่อยๆ ผ่านสี่แยกบิ๊กซีและปั๊มปตทเมื่อถึงสามแยก ให้เลี้ยวขวาแล้วตรงไปประมาณ สาม กิโลเมตรก็จะถึงที่หมาย สำหรับราคาค่าบริการรถชมสวนคนไทย เด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อย เซนติเมตรไม่เสียค่าใช้จ่าย เด็กสูง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร ราคา เจ็ดสิบ บาท ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท ชาวต่างชาติ เด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ผู้ใหญ่ สองร้อย บาท ใครที่ชื่นชอบการเที่ยวชมต้นไม้ดอกไม้ การจัดสวนแบบหลากหลายประเทศ ต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอนและในแต่ละฤดูกาล ที่นี่จะมีการปลูกต้นไม้ที่แตกต่างกันออกไป สวนแปลงดอกไม้ต่างๆ ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มาที่นี่ไม่ต้องกลัวเหนื่อยที่จะเดินเที่ยวชม เพราะเขามีรถไว้คอยบริการตลอดเส้นทาง สามารถลงตรงจุดต่างๆ ทุก สิบห้า นาที เราสามารถขึ้นลงตามจุดที่ต้องการเดินชมจนถึง หกโมงเย็นกันเลย หรือใครอยากเช่ารถจักรยานเพื่อปั่นชมรอบๆโครงการ เขาก็มีให้บริการเหมือนกัน ที่นี้ไม่ได้มีแต่ดอกไม้ เราไปต่อกันที่หอคำหลวง เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามและทรงคุณค่าของล้านนา โครงสร้างของหอคำหลวงโดดเด่นด้วยการยกพื้นสูง และหลังคาหลายชั้นซ้อนกันที่แสดงถึงความประณีตในการออกแบบ รูปทรงของหลังคาถูกสร้างให้มีความลาดเอียงตามแบบฉบับของล้านนา ทำให้ดูสูงสง่าและลึกลับ นอกจากนั้นตัวอาคารใช้ไม้เนื้อแข็งในการก่อสร้าง หอคำหลวงในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ได้รับแรงบันดาลใจจากหอคำดั้งเดิม สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ภายในจัดแสดงพระอัจฉริยภาพด้านการเกษตรและพระราชกรณียกิจต่างๆ หอคำหลวงตั้งอยู่บนฐานที่ยกสูง เพิ่มความโอ่อ่าของตัวอาคารให้ยิ่งโดดเด่น ล้อมรอบด้วยทางเดินที่มีต้นไม้และดอกไม้ประดับประดาตามแนวทางเดิน นอกจากนี้ยังมีสนามใสที่สะท้อนภาพเงาของหอคำหลวง ทำให้ดูราวกับว่าตัวอาคารลอยอยู่บนผืนน้ำ เสมือนเป็นสวรรค์ที่ประดับประดาไปด้วยสถาปัตยกรรมล้านนา ใครที่กำลังมองหาทริปเที่ยวสุดฟินช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือช่วงวันหยุดยาวๆ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งสถานที่ที่สามารถไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ฤดูไหนก็เที่ยวได้ แถมยังได้ชมพันไม้หลากหลายสีสันบานสะพรั่ง กับการเดินถ่ายรูปสุดปังสำหรับคนรักธรรมชาติ และชื่นชอบบรรยากาศของสวนดอกไม้ สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ตลอดวัน ในพื้นที่ขนาดใหญ่กว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไร่ เปิดให้ชมสวนทุกวัน เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ